กราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ช่องมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านทั่วๆไปนะครับ อี พี ที่สามร้อยสี่สิบหกนะครับ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันนะครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกกันเลยนะครับ รายการแรกนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับ พร้อมบัตรรับรองนะครับ พี่นะ เป็นบัตรรับรองนะครับ ของคุณวรเดชศรีศรีลาทองนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ตรงรูปเลยนะครับ พี่นะครับ ตรงองค์เดียวกันเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ แล้วก็มีเหรียญเนื้อเงินมาแบ่งปันพี่ๆด้วยนะครับ นี่ครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ พี่นะ เก่าๆเลยพี่นะครับ เนื้อเนี่ยเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เนื้อหนึกนุ่มนะครับ นี่ครับ ซุ้มใหญ่นะครับ ดูนะครับ เก่าๆเลยนะครับ พี่นะครับ เก่าๆเลยนะพี่นะ นี่ครับ เป็นบัตรรับรองพร้อม เป็นการ์ดมาเลยนะพี่นะ ดูครับด้านข้างเนี่ย เนื้อหนึกนุ่มเลยนะครับ พี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับพี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เนื้อครับ ดูเม็ดเนื้อมวลสารนะครับ นี่ครับ หนึกนุ่มเลยนะครับ พี่นะครับ ดูนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ นี่ครับ มีเกล็ด เกล็ดทะลุซุ้มด้วยนะครับ พี่นะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ พี่นะครับ นี่ครับ พร้อมบัตรรับรองนะครับ พี่นะครับ เป็นบัตรรับรองแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ บัตรรับรองนะครับ นี่ครับ เป็นการ์ดอย่างดีเลยนะพี่นะ เป็นบัตรการ์ดอย่างดีเลยนะครับ เอาไป สองพัน บาทนะครับ เอาขอ สองพัน บาทนะครับ พี่นะ ขอ สองพัน นะครับ ต่อมานะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อ นี่ครับ แบบนี้เลยครับพี่นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์ขี้ตาสามชาย เนื้อโลหะผสมนะครับ วัดบางคลานนะครับ นี่ครับ คุณสัญญาพรหมทองนะครับ พี่นะครับ นี่ครับ เป็นสมาคมชมรมอนุรักษ์พระเครื่องไทยนะครับ พี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ สามชายนะครับ สวยๆเลยนะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ พี่นะครับ นี่ครับ ทองเหลืองผสมนะครับ สวยมากนะครับ เหลืองอร่ามเลยนะพี่องค์นี้นะครับ นี่ครับ เหลืองอร่ามเลยนะครับ ดูนะครับ คราบเขาเรียกคราบออกไซด์ คราบความเก่าเนี่ยขึ้นแบบนี้เลยครับพี่นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะพี่นะครับนี่ครับพิมพ์ขี้ตานะครับเอาไป สองพัน บาทนะครับขอ สองพัน บาทนะครับเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับนี่ครับ เหรียญหลักๆเลยนะครับพี่นะครับเป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนื้อเงินนะครับพี่นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่นะครับดูนะครับ นี่ครับเก่าๆเลยนะครับดูนะครับ นี่ครับ เนื้อเงินนะครับพี่นะครับ นี่ครับเก่าๆเลยนะครับพี่นะครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับด้านข้างเนี่ยมีรอยประกบบล็อกนะครับแล้วก็รอยเลื่อยนะครับ นี่ครับดูนะครับ นี่ครับเนื้อเงินนะครับดูนะครับเก่าๆเลยนะครับพี่ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับเก่าๆเลยนะครับพี่นะครับเจ้าสัวรุ่นแรกเนื้อเงินนะครับ นี่ครับดูนะครับความเก่านะครับเดิมๆเลยนะครับพระบ้านๆเลยนะครับ นี่ครับเปิดไว้ ห้าพัน บาทนะครับเปิดไว้ ห้าพัน นะครับ ต่อมานะครับพี่นะครับองค์นี้เป็นเหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธรนะครับเนื้อเงินนะครับ นี่ครับดูนะครับสวยๆเลยนะครับเนื้อเงินหลวงพ่อโสธรห่วงเชื่อมด้วยนะครับพี่นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะพี่นะนี่ครับดูเม็ดพระศกเนี่ยคมๆเลยพี่ดูนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับหลวงพ่อโสธรนะครับเนื้อเงินนะครับข้างเลื่อยนะครับดูนะครับ นี่ครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆผิวสวยเรียบตึงเลยนะครับพี่นะ นี่ครับเป็นเนื้อเงินนะครับสวยๆเลยนะครับได้มาบ้านๆเลยครับวันนี้นะครับ นี่ครับหลวงพ่อโสธรสวยมากนะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะ นี่ดูเม็ดพระศกดิพี่ดูดิคมไหม เนี่ยสวยๆเลยพี่นะหน้าตาเด้งๆจมูกเด้งๆเลยพี่นะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะพี่นะสวยๆเลยพี่ดูนะครับเป็นการลงยาแบบเก่าๆเลยนะครับเนี่ยสีเงินเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อโสธรเนื้อเงินนะครับเปิดไว้ สี่พัน บาทนะครับเปิดไว้ สี่พัน บาทนะครับ นี่ครับเหรียญนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับองค์นี้นะครับ ปีหนึ่งห้านะครับเป็นเหรียญที่ระลึกครบห้ารอบนะครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับปีหนึ่งห้านะครับพี่นะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยพี่นะครับเนื้อเงินนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับดูนะครับ นี่ครับได้บ้านๆสวยๆเลยนะครับพี่นะนี่ครับพระเก่ามนเสน่ห์พระบ้านนะครับ นี่ครับพระบ้านเก่าๆสวยๆนะครับมีทีเด็ดมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับคลิปนี้ นะครับสวยๆนะครับเนื้อเงินนะครับผมก็บุกก็ลุยมานะครับพี่นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ นี่ครับก็ไม่ค่อยได้เหรียญเนื้อเงินมานานแล้วนะพี่นะครับ นี่ครับเป็นปีหนึ่งห้านะครับ นี่ครับปีหนึ่งห้าเนื้อเงินนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับพี่นะครับ เอาไป สี่พัน บาทนะครับขอ สี่พัน บาทนะครับ ต่อมานะครับพี่นะครับองค์นี้เป็นเหรียญ รัชกาลที่ห้านะครับพี่นะนี่ครับด้านหลังเป็นจปรนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีนะครับ เนื้อเงินนะครับพี่นะสวยมากพี่ดูนะครับองค์นี้สวยจริงนะครับ นี่ครับดูกางเกงเลยพี่นะกีบขึ้นเลยพี่ดูดิ นี่ครับเป็นเหรียญจปรรัชกาลที่ห้านะครับเนื้อเงินนะครับ นี่ครับด้านข้างเนี่ยเป็นข้างกระบอกนะครับพี่นะ นี่ครับสวยๆเลยพี่ดูนะครับนี่ครับคำว่าจปรเนี่ยเป็นเส้นๆเลยนะพี่นะ นะครับนี่ครับดูนะครับเก่าๆเลยนะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมด้วยนะครับพี่นะครับ นี่ครับสวยๆเลยพี่ดูซูมให้ดูนะครับ นี่ครับสวยคมกริบเลยนะพี่นะดูนะครับสวยคมกริบเลยนะครับดูเส้น อ่าเส้นผมของ รอห้านะครับดูนะครับ นี่ครับสวยมากนะครับพี่นะคมชัดมากเลยนะครับพี่นะครับ นี่ครับเหรียญสวยมากเลยครับดูนะครับ นี่ครับเหรียญนี้เปิดอยู่ สี่พัน บาทนะครับพี่นะ สี่พัน บาทนะครับ นี่ครับต่อมานะครับ ต่อมาเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับหลวงปู่บุญเนื้อทองแดงนะครับรุ่นแรกนะครับเหรียญนี้มีรอยจานด้วยนะครับพี่นะเหรียญนี้มีรอยจานด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับเก่าๆสวยๆเลยนะครับแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ครับ นี่ครับด้านหลังมีรอยจานด้วยนะครับพี่นะครับ นี่ครับด้านหลังมีรอยจานเก่าๆเลยนะครับพี่นะครับดูนะครับ นี่ครับห่วงเชื่อมโบราณเลยนะครับพี่นะครับ นะครับเหรียญนี้เอาไป หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ต่อมานะครับองค์นี้นะครับ เป็นปางลีลาเนื้อดินเม็ดขนุนนะครับพี่นะครับปางลีลาเนื้อดินนะครับ นี่ครับเม็ดขนุนนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับเป็นพระกำแพงเพชรนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยครับกุทุ่งเศรษฐีนะครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยพี่นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับเก่าๆเลยนะครับ ดูนะครับแบบนี้เลยนะครับพี่นะครับเอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้เป็นพระเปิมนะครับองค์นี้สภาพสวยมากเลยนะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับดูนะครับ นี่ครับหน้าตาชัดเจนเลยนะครับดูนะครับ นี่ครับดูนะครับกิ่งก้านใบโพนะครับสวยงามชัดเจนนะครับ คมชัดลึกเลยนะครับพี่นะกิ่งก้านโพเนี่ยคมชัดลึกเลยนะครับ ดูนะครับเก่าๆเลยนะครับนี่ครับดูเส้นพระอาทิตย์นะครับ นี่ครับเส้นพระอาทิตย์เจ็ดขีดนะครับสวยๆเลยนะครับดูนิ้วมือนะครับ นี่ครับนิ้วมือเป็นแท่งเป็นสันเลยนะครับสวยงามมากนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับดูนะครับเก่ามากเลยนะครับ นี่ครับดูเนื้อมวลสารนะครับดูนะครับเก่ามากนะครับองค์นี้เปิดไว้ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้เนื้อหนึกนุ่มเลยนะครับ ดูนะครับนี่ครับ เนื้อสวยมากเลยนะครับ มีเม็ดมวลสารเม็ดแดงขึ้นเลยนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวแบบนี้นะครับ ครับ เนื้อหนึกนุ่มเลยนะครับ พี่นะครับ นี่ครับ ได้ยินเสียงลูกร้องแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ เนื้อหนึกนุ่มสวยมากเลยนะครับ พี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เนื้อหนึกนุ่มสวยนะ เนื้อสวยเลยนะพี่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับหนึกนุ่มเลยนะครับ พี่ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูนะครับ เนื้อมวลสารนะครับ ด้านหลังเนี่ยแตกลายงาหนึกนุ่มเลยนะครับ เอาไป หนึ่งพันสองร้อย นะครับ พี่องค์นี้นะครับ เบาๆเลยนะครับ เนื้อสวยมากนะครับ นี่ครับ ต่อมาองค์นี้นะครับ นี่มีการลงรักมาด้วยนะครับ พี่นะครับ นี่ครับ องค์นี้เนื้อแก่งเก่าเลยนะพี่นะครับ ดูนะครับ นี่ครับ เนื้อแก่งนะครับ องค์นี้เนื้อแก่งเก่าเลยนะครับ นี่ครับ มีการลงรักมาด้านข้างนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ เนื้อเก่าๆเลยพี่นะครับ องค์นี้มีรอยปูไต่ด้วยนะครับ นี่ครับ เก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อแก่งเก่าเลยนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ เปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยนะครับ องค์นี้เจ็ดชั้นนะครับ นิยมนะครับ ดูนะครับ เก่าๆเนื้อเนี่ย เก่ามากเลยครับพี่นะครับ คราบ เขาเรียกเนื้อปูนเปลือกหอยเนี่ย แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ ดูนะครับ แบบนี้เลยนะครับ พี่ๆนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มีคราบมีอะไรด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ พี่นะครับ นี่ครับ เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ สมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ ต่อมาเนื้อเงินนะครับ ตรงนี้เนื้อเงินหลวงพ่อคูณรุ่นกูทำเองนะครับ นี่ครับ เนื้อเงินนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เนื้อเงินหนามากเลยนะครับ พี่นะหนาเลยนะครับ นี่ครับ ปีสามเจ็ดเนื้อเงินหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วกันพี่นะครับ เอา หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หลวงพ่อคูณเนื้อเงินนะครับ ต่อมานะครับ นี่ครับ เจ็บคอนะพี่นะ นี่ครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จหล่อนะครับ พี่นะครับ พระสมเด็จหล่อนะครับ สวยมากเลยนะครับ พี่องค์นี้นะครับ สมเด็จหล่อหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะพี่นะนะครับ พิมพ์สองหน้านะครับสองสี่ แปดเจ็ดนะครับพศนะครับ นี่ครับ เหรียญหล่อฐาน เรียกว่าฐานห้าชั้นนะครับฐานห้าชั้นนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับสมเด็จหล่อฐานห้าชั้นนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ครับเก่าๆเลยครับพี่นะครับดูนะครับ เหรียญดีปีลึกเลยนะพี่นะครับ นี่ครับเป็นสมเด็จฐานห้าชั้นนะครับพิมพ์สองหน้านะครับ สองสี่ สองสี่แปดเจ็ดนะครับพี่นะสองสี่แปดเจ็ดนะครับพศนะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆดูเนื้อนะครับพี่นะวันณะโลหะเนี่ยเหรียญหล่อเก่าๆเลยพี่นะครับ นี่ครับ บอกว่าเป็นเหรียญของวัดไร่ขิงนะพี่นะนี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยครับเอาไว้หนึ่งพันสองร้อยนะครับ ต่อมานะครับองค์นี้เป็นพระคงลำพูนนะครับสวยๆเลยนะครับนี่ครับ พระคงลำพูนนะครับเก่าๆบ้านๆเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพระคงลำพูนนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยครับพี่นะครับ นี่ครับแบบนี้เลยนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับดูนะครับเก่าๆเลยนะครับพระคงลำพูนนะครับเป็นพระเหนือที่ อายุหลายร้อยปีเลยนะครับพี่นะครับสวยๆเลยนะครับ ไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับสวยๆนะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับเลี่ยมเก่าเลยนะครับเลี่ยมใช้มาเลยนะครับ เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับเป็นพระคำข้าวอ่าเป็นพระคำหมากนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ เป็นพระคำหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เนื้อแดงนะครับแบบนี้นะครับ นี่ครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับเป็นพระคำหมากนะครับพระคำหมาก นี่ครับสวยๆเลยนะครับเอาไป หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทองนะครับปี สองพันห้าร้อย นะครับ นี่ครับ นี่ครับหลวงพ่อทอง น่าจะหลวงพ่อทองวัดเขากบนะครับพี่นะครับ ยี่สิบห้าศตวรรษนะครับเป็นเหรียญ ปี สองพันห้าร้อย นะครับพี่นะครับนี่ครับ หลวงพ่อทองวัดเขากบนะครับ เหรียญเสมารุ่นแรกนะครับ นี่ครับเอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เป็นเกจิดังจังหวัดนครสวรรค์เลยนะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับเป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อเคลือบนะครับวัดดงเสือเหลืองนะครับ นี่ครับได้เก่าๆบ้านๆนะครับล่ำๆมาแบบนี้เลยครับพี่นะครับ หลวงพ่อเคลือบวัดดงเสือเหลืองนะครับสวยมากครับพี่องค์นี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับหลวงพ่อเคลือบนะครับศักดิ์สิทธิ์มากนะครับพี่นะครับ หลวงพ่อเคลือบวัดดงเสือเหลืองนะครับองค์นี้นะครับมีความเก่าคลาสสิกมากเลยนะครับ นี่ครับคนดูพระไม่เป็นก็ดูออกเลยพี่นะครับว่าแบบนี้เก่ามากๆเลยนะครับ นี่ครับดูนะครับเก่ามากจริงนะครับ นี่ครับเก่ามากจริงนะครับดูนะครับ นี่ครับ เก่าๆเลยพี่นะครับรูปหล่อโบราณรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อเคลือบวัดดงเสือเหลืองนะครับดูนะครับนี่ครับรอยตะไบนะครับ นี่ครับระบายสวยๆเนื้อเขียวอมเหลืองนะครับแบบนี้เลยครับ นี่ครับเปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่นะสวยๆเลยครับ นี่ครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อคูณนะครับปีหนึ่งเจ็ดนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ด นะครับ เหรียญมีรอยจานนะครับเป็นเหรียญปีหนึ่งเจ็ดเนื้อทองแดงนะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับดูด้านข้างนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับปีหนึ่งเจ็ดหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับเปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ นี่ครับต่อมาเป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะครับรูปหล่อโบราณรุ่นแรกนะครับ นี่ครับรูปหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงพ่อวิเชียร นะครับหรือว่าหลวงพ่อปังนะครับพระครูวิเชียรโมลีนะครับจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ หรือรูปหล่อโบราณหลวงพ่อปังนะครับ นี่ครับ เป็นเกจิท่านเดียวกันเลยนะครับหลวงพ่อปังนะครับรุ่นแรกนะครับ นี่ครับเป็นเกจิดังนะครับรูปหล่อยอดนิยมของจังหวัดกำแพงเพชรเลยนะครับ นี่ครับได้มาแบบนี้เลยนะครับดูนะครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อได้เลยนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หกนะครับ เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ นี่ครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยนะครับเปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับ ต่อมานะครับรูปหล่อนะครับ อันนี้เป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะครับพี่นะครับรูปหล่อรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อแววนะครับหลวงพ่อแวววัดคลองคูนะครับ นี่ครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับดูนะครับ นี่ครับรูปหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อแวววัดคลองคูนะครับ นี่ครับอยู่ในถักลวดมาแบบนี้เลยครับ นี่ครับเป็นหล่อช่อแบบโบราณเลยนะครับหล่อช่อนะครับ นี่ครับเดือยช่อนะครับดูนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับรูปหล่อรุ่นแรกหลวงพ่อแวววัดคลองคูนะครับ เก่ามากเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับเนื้อหาแบบนี้เลยนะครับ เปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพี่นะแบ่งปันเลยนะครับ ต่อมานะครับหลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้านะครับวัดช้างให้นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ ครับมีคราบฝุ่นคราบเดิมๆนะครับหิ่งๆเลยนะครับดูนะครับ นี่ครับ นี่เก่าๆเลยนะครับดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่ครับแบบนี้เลยครับ นี่ครับเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆนะครับ นี่ครับเปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับเป็นเตารีดรุ่นแรกปีศูนย์ห้าวัดช้างให้นะครับ ต่อมานะครับองค์นี้นะครับ เป็นเนื้อเกสรนะครับเป็นพระปิดตายันนะนะครับ ตะกรุดคู่นะครับ นี่ครับตะกรุดคู่นะครับเป็นพระปิดตา หลังยันนะนะครับพี่นะครับนี่ครับเนื้อสวยๆนะครับ นิ้วมือคมชัดเลยนะครับมวลสารชัดเจนเลยนะครับ ปิดตาหลังยันนะนะครับเนื้อเกสรนะครับนี่ครับ สวยๆเลยนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับตะกรุดคู่ด้วยนะครับพี่นะครับเปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญ เนื้อฝาบาทนะครับเป็นเหรียญ จักรเพชรวัดดอนนะครับพี่นะนี่ครับ เป็นเหรียญจักรเพชรนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่นะครับเหรียญจักรเพชรนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะนะครับสวยสวยงามมากนะครับ เบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สามนะครับเปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย นะครับสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญกระไหลทองเก่าเลยนะครับองค์นี้นะครับเป็นเหรียญพระครูวิบูลย์นะครับคณาลักษณ์หรือหลวงพ่อขุนนะครับหลวงพ่อขุนนะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับดูนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญที่ระลึกในงานพระราชทานเพลิงศพนะครับปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับนี่ครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญปีลึกเลยนะครับพี่นะครับ เปิดไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเหรียญ เขาเรียกเหรียญแตงโมนะครับเหรียญแตงโมแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเหรียญแตงโมหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ สวยๆเลยนะครับดูนะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับเหรียญแตงโมนะครับ นี่ครับ นี่ครับเก่าๆเลยนะครับพี่นะครับเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเปิดไว้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทองอยู่นะครับวัด ใหม่หนองพระองค์นะครับรุ่นแรกนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับเหรียญหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์รุ่นแรกนะครับ เก่งมากนะครับพี่นะครับหลวงพ่อนี้เก่งมากนะครับหลวงปู่โต๊ะเนี่ยบอกเลยว่า พระเกจิท่านนี้เก่งกว่าหลวงปู่โต๊ะอีกนะครับ นี่ครับหลวงปู่โต๊ะบอกเลยนะครับจากปากหลวงปู่โต๊ะเลยนะครับ นี่ครับรุ่นแรกปีศูนย์เก้านะครับศูนย์เก้านะครับ สามารถนะครับเหรียญ หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์เนี่ยเก่งกว่าหลวงปู่โต๊ะอีกนะครับเขาบอกนะครับ หลวงปู่โต๊ะบอกเองเลยนะครับเขาบอกว่านี่หลวง ปู่ทองอยู่เนี่ยสามารถ นั่งดับดาวได้เลยนะครับพี่นะ ดับดาวบนฟ้าได้เลยนะครับพี่นะครับ นี่ครับมีนะครับมีหนังสือมีภาพถ่ายชัดเจนนะครับเป็นเรื่องจริงนะครับพี่นะเป็นเรื่องจริงเลยนะครับ นี่ครับ ต่อมานะครับองค์นี้เป็นพระขุนแผนนะครับนี่ครับขุนแผนแค่ขุนแผนไข่ผาซีกนะครับ หลวงพ่อกวยนะครับนี่ครับวัดโคสิตารามนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ขุนแผนไข่ผาซีกหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ครับยอดนิยมนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับเมตตามหาเสน่ห์นะครับเมตตามหานิยมนะครับ คนรักคนหลงนะครับเจ้านายรักใคร่นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะพี่นะองค์นี้นะครับหลวงพ่อกวยนะครับเลี่ยมโบราณมาเลยนะครับ นี่ครับลองนำไปใช้ติดตัวดูนะครับของดีนะครับ ต่อมานะครับเป็นพระปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับองค์นี้เป็นเนื้อเกสรนะครับพี่นะ นี่ครับเนื้อเกสรมีเกศาด้วยนะครับนี่ครับหนึ่งเส้นเลยนะครับเห็นชัดเจนเลยพี่ นี่ครับแต่พระเนี่ย มันเก่าแล้วเนาะพี่เนาะมันลานนะครับพี่นะเนี่ยมันลานนะครับแล้วก็เขาเนี่ย อาจจะเป็นแจกกรรมการก็ได้นะพี่นะเนี่ยครับแจกเฉพาะกรรมการหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย ตอนทำพระที่วัดสมัยก่อนเขาอาจจะ ได้ตะกรุดมาเยอะนะครับก็ใส่ไปเยอะนะครับใส่ไปเยอะทำแบบใช้เองอ่ะพี่นะเข้าใจไหมทำแบบใช้เองอะครับ ลูกศิษย์ลูกหาทำแบบใช้เองอะเนาะแล้วให้หลวงปู่หลวงพ่อเสกอะครับ เนี่ยเป็นพิมพ์เดียวกันเลยนะครับพิมพ์เดียวกันนะครับเนื้อเดียวกันนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับนี่ครับ เหมือนกันเลยนะครับมีเกษาเหมือนกันเลยนะครับสวยๆเลยนะครับ พระสวยอยู่นะครับนี่ครับนะครับเปิดไว้ หนึ่งพัน สองร้อย บาทนะครับหลวงปู่โต๊ะองค์นี้นะครับ นี่ครับ ต่อมานะครับเป็นรูปหล่อปีหนึ่งห้านะครับหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบึงนารางนะครับเข้าร่วมพิธีปลุกเสกที่วัดบางคลานด้วยนะครับ นี่ครับเป็นพระหลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าวัดบึงนารางนะครับ นี่ครับวัดบึงนารางนะครับสวยสวยงามเลยนะครับ นี่ครับสวยงามมากเลยนะครับพระปั๊มปีหนึ่งห้านะครับวัดบึงนารางนะครับ นะครับอุดกิ่งดังกังวานนะครับเปิดไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อทบนะครับ นะครับสวยๆเลยนะครับนี่ครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อทบสวยงามมากเลยนะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยคราบหล่อโบราณยังอยู่เลยพี่ดูดิ เนี่ย เดี๋ยวส่องให้ดูชัดๆนะครับ เนี่ยพี่ดูดิเนี่ยคราบดินเบ้านะครับเนี่ยคราบดำๆนะที่เกาะอยู่เนี่ยพี่ นี่ครับ นี่ครับดูดิคราบดินเบ้าคราบอะไรเนี่ยยังอยู่เลยพี่ดูดิ นะครับเก่าๆเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับดูนะครับใบหน้าใบตานะครับ ส่องชัดกว่านี้ก็ได้นะพี่นะเดี๋ยวกลัวเผื่อพี่ๆอาจจะมัวตานะครับ ดูนะครับความเก่าความเดิมนะครับ ดูนะครับรอยเส้นตะไบนะครับ มีพี่ๆหลายท่านนะครับสอบถามเข้ามานะครับว่า ใช้กล้องอะไรนะครับพี่นะครับใช้กล้องอะไรก็เป็นกล้องตัวนี้นะครับ เป็นกล้องไซส์นะครับไซส์ ดี สี่สิบ นะครับพี่นะครับตัวนี้นะครับมือหนึ่งจาก เยอรมันนะครับพี่นะจากเยอรมันนะครับองค์นี้ก็ มีพี่ๆนะครับเช่ามาให้นะครับ นี่ครับ แต่ในประเทศไทยก็มีขายนะครับตัวหนึ่งมือหนึ่งนะครับมือหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อย ถึง สามพันแปดร้อย นะครับ นี่ครับแล้วแต่ร้านนะครับรับประกันหนึ่งปีนะครับพี่นะครับ นี่ครับเป็นรุ่นไซส์นะครับยี่ห้อไซส์นะครับ ดี สี่สิบ นะครับพี่ นะครับ มือสองก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันห้าร้อย นะครับมือสองนะครับ ส่องดีมากนะครับอันนี้เป็นเลนส์เคลือบนะครับดูนะครับ จะมีสีฟ้าๆด้วยนะครับพี่นะครับจะมีสีฟ้าๆด้วยนะครับ นี่ครับ ลองมีขายทั่วไปนะครับพี่นะครับตามร้านขายพระนะครับพี่นะครับ นี่ครับต่อมาองค์นี้นะครับเป็นพระกิ่งนะครับพี่นะเป็นพระกิ่งนะครับ นะครับวัดสุทัศน์นะครับพระกิ่งวัดสุทัศน์เนื้อนวะโลหะนะครับพี่นะ เก่ามากเลยนะครับนี่ครับนี่ครับ พระกิ่งวัดสุทัศน์นะครับเนื้อนวะโลหะนะครับพี่ดูนะครับ นี่ครับมวลสารดูนะครับเนื้อนวะนะครับพี่นะ นี่ครับชัดเกินไปเดี๋ยวมันมองไม่เห็นภาพนะครับพี่นะ นี่ครับ ชัดกว่านี้ก็ได้นะพี่นะครับแต่เดี๋ยวมันไม่เห็นภาพรวมนะครับ นี่ครับพระกิ่งวัดสุทัศน์นะครับเนื้อนวะโลหะนะครับ นี่ครับสร้างราวๆปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับ นี่ครับ นี่ครับกิ่งวัดสุทัศน์นะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพระกิ่งวัดสุทัศน์นะครับเนื้อนวะนะครับเปิดไว้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่ครับ ต่อมานะครับองค์นี้นะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อพันนะครับนี่ครับใครหาอยู่นะพี่นะที่ สั่งผมไว้นะครับนี่ครับรูปถ่ายหลวงพ่อพันนะครับนี่ครับเห็นแววตาเลยนะครับ นี่ครับเป็นรูปถ่ายเก่าเลยนะครับหลวงพ่อพันวัดบางสะพานนะครับ นี่ครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับสวยงามมากเลยพี่นะครับ นะครับเอาไป หนึ่งพัน บาทนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อพันนะครับ นี่ครับวันนี้ก็มีพระเครื่องนะครับมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ประมาณนี้เลยนะครับสนใจโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ